โอเคนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนาะผมก็จะมาอัปเดตนะครับแอปพลิเคชันหาเงินออนไลน์นะครับ ที่ผมได้เคยทำการรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งเนาะกับแอปที่มีชื่อว่า Happy Shopping นะครับ เป็นแอปแนวกดแย่งสินค้าเนาะซึ่งแอปนี้เนี่ยก็ยังมีโปรโมชั่นนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สมัครสมาชิกใหม่เนาะก็จะได้รับเครดิตหรือว่าเงินลงทุนเนี่ยจำนวน 100 บาทนะครับ ซึ่งเงินนี้เนี่ยสามารถนำไปต่อยอดจนถึงขั้นถอนได้นะครับ ก็แอปนี้เนี่ยผมทำการถอนมาแล้วนะครับจำนวน 2 รอบนะครับ โดยที่ผมไม่ได้ทำการลงทุนแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับ ก็ถอนได้จริงเนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ อยากหาเงินเข้าบัญชีธนาคารแบบฟรีๆ ไม่ต้องลงทุนนะครับ สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้นะครับ เป็นแอปฟรีเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ โอเค ก็หลังจากเพื่อนๆดาวน์โหลดมานะครับ เพื่อนๆก็จะต้องไปทำการสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ เราก็ไปกดคำว่าลงทะเบียนตอนนี้เลย ก็เมื่อเพื่อนๆเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการกรอกชื่อเล่นนะครับ หมายเลขโทรศัพท์นะครับผม แล้วก็ทำการกดรับรหัส OTP นะ แล้วก็ทำการตั้งรหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบนะครับ ส่วน ID แนะนำเนี่ยก็ให้กรอกตามนี้เลยนะครับ 93812898 นะครับผม ก็จะเป็น ID ของ CHOKUN Channel นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการติ๊กถูกตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการกดลงทะเบียนไปเลยครับผม โอเคนะครับ ก็หลังจากที่เราทำการสมัครเสร็จเนี่ย เราก็ทำการล็อกอินเข้ามาเนาะส่วนแรกนะครับที่ผมจะพาไปดูนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของประวัติการถอนเงินของผมนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดนะนะครับ นี่ก็จะเป็น ประวัติการถอนเงินของผมนะครับ รอบแรกเนี่ยผมก็ถอนไปเนาะจำนวน 495 บาทนะครับ แล้วก็รอบที่2เนี่ยอีก 750 บาทนะครับ ก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่ายอดนี้เนี่ยเป็นยอดที่ได้รับมาผมไม่ได้ทำการลงทุนเลยนะครับ ไม่ได้ทำการลงทุนแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับ ก็ยืนยันนะครับว่าแอปนี้เนี่ยสามารถถอนได้จริงนะครับ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทนะครับ แล้วก็นะครับหลังจากเพื่อนๆสมัครสมาชิกใหม่เข้ามาเนี่ยเพื่อนๆก็รอสักประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับ หรือบางทีอาจจะไม่ถึงเนาะ ยอดคงเหลือตรงนี้เนี่ยก็จะปรับมาเป็น 100 บาทนะครับระบบเนี่ยจะทำการอัพยอดมาหรือว่าแจกโบนัสมาจำนวน 100 บาทนั่นเองนะครับ แต่นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่รอนานแล้วเนาะ แต่ว่ายอดคงเหลือยังไม่เข้านะครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่ Flash Sale ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะให้เราทำการกดไปที่คำว่าสมาร์ทโฟนนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็น pop-up ทางด้านซ้ายนะครับ ที่มันเป็นอันเล็กๆตรงนี้นะ ก็ให้มาสังเกตตรงนี้นะครับ ว่าตรงนี้เนี่ยยอดคงเหลือมันขึ้นหรือยังนะครับ ถ้ายอดคงเหลือตรงนี้ขึ้นแล้วเนี่ยก็สามารถมาทำงานได้แล้วนะครับ ก็บางทีเนี่ยยอดคงเหลือตรงนั้นนะครับ มันอาจจะยังไม่อัปเดตนะครับ ก็ให้มาดูตรงนี้ก็ได้เนาะแล้วก็สำหรับสายฟรีนะครับ จะสามารถมากดงานได้อยู่ที่วันละ 3 ครั้งนะครับอันนี้เนี่ยผมก็เป็นสายฟรีนะครับ ก็จะสังเกตที่ตรงจำนวนครั้งตรงนี้นะ ก็จะสามารถกดได้ 3 ครั้งต่อวันนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการกดไปแล้ว 1 ครั้งนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงวิธีการเล่นนะครับ ว่าแอปนี้เนี่ยมันเล่นยังไงเนาะก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะมาสร้างรายได้นะครับ เราก็จะต้องไปทำการตั้งที่อยู่ในการจัดส่งก่อนนะครับตรงนี้นะที่อยู่ในการจัดส่งนะครับ ก็ให้เราทำการกดเข้ามานะครับ แล้วก็ทำการตั้งเนาะที่อยู่ในการจัดส่งเนี่ยเราอาจจะเฟกก็ได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องกรอกที่อยู่ของเราจริงๆก็ได้นะ อาจจะกรอกอะไรไปมั่วๆก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการกดยืนยันไปนะครับ หลังจากที่เราตั้งที่อยู่เสร็จแล้วเนาะเราก็จะมาเริ่มสร้างรายได้กับแอปนี้กันนะครับ วิธีการนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดนะ ผมก็จะบอกรายละเอียดแต่ละส่วนนะครับผมเริ่มที่ส่วนแรกก่อนนะครับ ก็จะเริ่มที่ส่วนจำนวนเงินที่มันเป็นสีแดงๆตรงนี้นะครับจำนวนเงินตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นราคาของสินค้าแต่ละชิ้นเนาะซึ่งสินค้าแต่ละชิ้นนะครับ ก็จะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ก็ตั้งแต่ 100 ไปจนถึงหลักหมื่นก็มีนะครับผมแล้วก็ตรงเหรียญนะครับ ตรงเหรียญตรงนี้เนี่ยตรงเหรียญนี้เนี่ยคือกำไรนะครับกำไรจากการที่เราซื้อสินค้าชิ้นนั้นเนาะอย่างเช่นนะครับ ถ้าสมมุติเนี่ยผมทำการกดแย่งซื้อนาฬิกาชิ้นนี้เนี่ยจำนวน 100 บาทนะครับ หลังจากที่แย่งซื้อสำเร็จนะครับ เขาก็จะทำการคืนเงินกลับมาให้เราเนี่ย100นะครับ บวกกับเหรียญอีก 5 เหรียญก็คือเราจะได้กำไรต่อการ ซื้อนาฬิกานี้เนี่ยจำนวน 5 บาทนั่นเองนะครับ ก็เพื่อนๆมีโอกาส 3 ครั้งนะครับสำหรับสายฟรีเนาะ ก็ให้เลือกดูนะครับ อันไหนที่คุ้มค่าที่สุดในการที่จะซื้อนั่นเอง ก็ถ้าเรายิ่งมีเงินในบัญชีหรือใน balance เยอะเนี่ย เราก็จะสามารถซื้อของที่มันราคาสูงนะ แล้วเราก็จะได้เหรียญกลับมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะในการซื้อแต่ละครั้งเลยนะครับ ซึ่งสายฟรีนะครับของที่จะซื้อได้นะก็จะมีเป็นนาฬิกานะครับผมเพราะว่ามันราคา 100 บาทนั่นเองนะก็อย่างวันนี้เนี่ยผมทำการกดซื้ออันนี้ไปนะครับ เป็น กล้องติดรถยนต์นะครับจำนวน 399 บาท ก็ได้กำไรอยู่ที่ 20 บาทนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยสามารถกดได้วันละ 1 ครั้งนั่นเองนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลื่อนดูนะ ถ้ามันยังขึ้นเป็นสีเทาๆอย่างนี้เนี่ย ก็แสดงว่ายังกดซื้อไม่ได้นะครับ ต้องรอรอบถัดไปนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองทำการยกตัวอย่างซื้อสินค้าสัก1ชิ้นนะครับ ให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับโอเคนะครับ ก็ผมจะลองทำการซื้อเครื่องบันทึกเสียงดิจิตอลอันนี้นะครับจำนวน 150 บาทเนาะ แล้วเราก็จะได้รับกำไรอยู่ที่7 เหรียญนะครับอันนี้นะ เดี๋ยวผมจะทำการซื้อนะครับ วิธีการนะครับ เราก็กดปุ่มสีแดงตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กดยืนยันการชำระเงินนะครับผม โอเคนะครับ หลังจากกดนะครับ เราก็กดตรงที่เงินที่เหลือตรงนี้นะครับ ก็คือจะใช้เงินที่เรามีอยู่ในยอดของเรานะครับ หักไปเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็กรอกรหัสผ่านที่เราใช้ในการล็อกอินนะครับ โอเคนะครับ ก็หลังจากที่ทำการชำระเงินเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้าประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถ สแกน QR code นี้นะครับ ไปเข้าร่วมกลุ่มนะครับ ก็ภายในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีพวกแอดมินนะครับ คอยให้บริการอยู่นะครับ ก็สามารถใช้ QR code นี้ในการเข้าร่วมกลุ่ม LINE ได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการสั่งซื้อสินค้าเนาะโอเคนะครับสำหรับแอปนี้นะครับ ผมก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ สามารถลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับ เป็นแอปฟรีที่สามารถถอนเงินได้จริงนะครับ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนนั่นเองนะครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ